ครับยินดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความรู้สึกวันนี้เลยค่ะที่แบบหนังเรากำลังจะได้ฉายแล้วรักแรกโคตรลืมยาก
ครับ ดีใจมากครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยถ้าตั้งแต่แบบตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้แล้วก็ผ่าน process หลาย ๆ อย่างนะเอ่อ pilot ที่ทุกคนรู้รับรู้กันเนี้ยก็สี่ปีเต็มเลยครับสี่ปีเต็มถึงกว่าจะกว่าจะเข้าโรงให้ได้ฉายให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ได้ฉาย
กระบวนการทำไมมันถึงยาวนานเพราะอะไรเนี่ย
หลัก ๆ เลยครับโควิด
อ๋อ
หลักๆโควิดเลยด้วยด้วยมันมันต้องแบบว่าสเกลกองมันต้องใหญ่ด้วยอะไรแบบต้อง detail มันต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะต้องเยอะนิดนึง มันก็เลยแบบว่าเป็นการรอด้วย แล้วก็กลับกลายไปว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทีมบท ทีม production ได้เตรียมตัว ทีมบทได้แก้บทให้มันได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ถึงเวลาอันสมควรคุณ
เออ เออ
คณิษฐาขวัญอยู่ครับ มาครับ ตรงกลางฮะ
ไปเลยค่ะกลางค่ะ
เชิญเลยครับพี่ฝน ครับก็เป็นก็เป็นโอกาสอันดีทำให้
ค่ะ
ถามต่อได้เลย
ทำให้บทได้บทได้แก้ได้อย่างดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทีมงานได้เตรียม
ถามได้เลย
production อย่างดีขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
อะไรวะ
อ่ะถามนิดหนึ่งว่าทำไม casting ถึงต้องออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเลือกจากอะไรคะ
คือ พี่เราใช่ไหม
ค่ะ
โอเคก็จริงๆด้วยความที่เรื่องหนังเรื่องนี้เราอยากให้มันแบบมีบรรยากาศของความเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็มี character ที่แบบ ที่แบบตอนเราสมัยเราเรียนเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็น character แบบเนี้ยมีคนแบบ มั่นใจในตัวเองมีคนคิดว่าตัวเองหล่อมีเด็กเรียนเก่งมีเพื่อนผู้หญิงที่แบบคอยพิทักษ์
เออ
สาวสวยในกลุ่มมีเด็กผู้ชายหลังห้องที่ ไม่เอาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแล้วพอ cast พวกเขาน้องๆทุกคนนะคะก็คือ ทุกคนมี มี มีศักยภาพแล้วก็มี character ที่แบบเหมาะสมอะค่ะอย่างนีโอเป็นต้น นีโอเล่นเรื่องนี้ก็จะสบายหน่อยเพราะว่าแทบจะเป็นตัวเอง
นี่โอนี่คือน่าจะมาทางสายดราม่าเลย
ใช่เล่นเก่ง
มีผมเรียกว่าเด็กที่มีความสามารถและศักยภาพครับ
อ่า
อย่างที่พี่พลพูดครับใช่ครับ
ก็คือร้องไห้ทุกซีนเหรอหรือไง
ไม่ค่อยร้องไห้ครับ ชอบร้องเพลงในซินนะครับ
นี่
แต่เรียกว่าเขาเขาได้ดังใจเราไหมคะทุกคนทุกคน character
จริงๆจริงๆได้มากกว่าที่เราตั้งตั้งตั้งความหวังไว้อะค่ะคือพอพอเขารวมอยู่ด้วยกันแล้ว
พี่ฝนตั้งความหวังไว้ประมาณไหนคะพี่
ตั้งความหวังไว้ว่าเราจะดูแลเขาได้ดีกว่านี้ แต่พอดำเนินจริงพวกเราก็
ดูแลตัวเองดีกว่า
ดูแลตัวเอง มันรวมกันแล้วแล้วมัน ยิ่งอยู่กันนานเข้านานเข้าพลังมันยิ่งมากขึ้นจนพวกเราควบคุมยาก รักแรกโคตรควบคุมยากค่ะ ก็โอเคค่ะ
เดี๋ยวทีมเลยค่ะเดี๋ยว ทีมอยู่บนตรงกลาง
มา
ได้ไหม
เป็นไงบ้างคะฟิล์มได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วสุดท้ายก็ได้ on
ก็วันแรกที่ cast ดีใจก็ตื่นเต้นยังไง วันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ
วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนั้น
ใช่รู้สึกเหมือนเดิมเลย
มันแบบว่าเขาเรียกว่าจากระยะเวลาทั้งหมดสุดท้ายแล้วก็สำเร็จแล้วมันใช้เวลาหลายปีมากวันนี้มันก็ดีใจภูมิใจแค่ไหน
ภูมิใจแค่ไหนน้ำตาจะไหลไหม <laughs> ก็มากๆในที่สุดก็ได้ฉายสักทีค่ะ
ทำงานกับน้องเป็นไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ สัมภาษณ์ค่ะว่าเรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับเขาใช่เขาเป็น safe zone ที่ปลอดภัยเวลาอยู่ด้วย
เป็น partner ที่ดี
เป็น partner ที่ดีมาก
ในกองวุ่นวายไหมคะในกอง
ๆวุ่นวายไหมหรอ กินพาราไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ร้องไห้เยอะที่สุด
เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความวุ่นวายนิดนึงใช่ซนๆเป็น feel เหมือนเพื่อนกัน
เรียกว่าทุกคนจะได้เต็มอิ่ม
นีโอทำให้วุ่นวายที่สุด
ใครนะ
นีโอ
นีโอ
นีโอวุ่นวายสุด
ผมว่าผมค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับ
สองคนแล้วนะที่พูดอย่างนี้
ผมเรียบร้อยครับ
เอออ่ะพี่โอมนะพี่โอม
ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงเราใน character ของเราเป็นอะไร
ครับผมผมโอมครับรับบทเป็นโด่งนะครับ character ของโด่งก็จะมีความเป็นเป็นเพื่อนอยู่แบบว่ารักเพื่อนชอบอยู่กับเพื่อนเพื่อนคิดอะไรเราก็คิดอย่างนั้น เพื่อนอยากทำอะไรเราก็ทำตามมีความแบบซื่อๆมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมากๆ ใช่แล้วก็มีความจริงใจคือโด่งโด่งเวลาโด่งรู้สึกอะไรหรือโด่งคิดอะไรโด่งจะไม่แสดงออกหลายชั้น โด่งจะแสดงออกชั้นเดียวเลยครับใช่ครับ
ในสาย support ในเรื่องเป็นสายไหน
เป็นสายเขาเรียกว่าตามเพื่อนดีกว่า คือคือคือตามเพื่อนแล้วก็เอาด้วย ใช่ครับ
ในเรื่องนี้ character เราต้องสนิทกับใครมากที่สุด
น่าจะเป็นไม้กับเปาครับ ใช่ครับ
เขาทำงานกันง่ายไหมคะ
ง่ายครับ ดีเลยครับ
มันเกิดมาคู่กันครับ
ผมลิขิต
ผมลิขิตไม่ต้องจูนไม่ต้องเวิร์กช็อปเยอะครับ มันเกิดมาคู่กันครับ
โอบาอินโฟไว้เล่นกันได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่มีในบทด้วยซ้ำครับบางทีครับ
ก็คือคิดเองนะตอนนั้นเลย
ไหนนะอายูโรยูโร
เราอยู่กลาง
มีมี stand ไหมครับ อ่าโอเคครับครับ
ยูโรคาดหวังอะไรบ้างกับหลังจากได้ดูก่อนเวอร์ชันก่อนที่แบบจะได้เข้าโรงนะหรือว่าดูวันนี้ครั้งแรกพร้อมกัน
อืมผมว่าเวอร์ชั่นก่อนที่จะเข้าโรงอ่ะได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยจะดีกว่ารอบแรก แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอบแรกไม่ดีนะ รอบแรกก็คือดีมากแล้ว แต่ผมว่าดีได้อีก เดี๋ยวรอชมกันเลยในภาพโรงภาพยนตร์ครับผม
รอบนี้ก็คือดีที่สุด
ใช่
อยากจะให้คนดูได้มาซึมซับอะไรในโรงบ้าง
ก็ด้วยในเรื่องปูมาเป็น สองห้าสี่สอง เนาะ
ครับ
ใช่เราก็อยากจะให้คนดูเนี่ยย้อนกลับไปย้อนวันวานกลับไปดูว่า เออช่วงนั้นเราเป็นยังไง ช่วงตอนที่เราเป็นเด็กเป็นยังไงใช่ครับ
อ่าอ่ะมาฝั่งนี้บ้างช่วงวิวไปไปตรงกลาง
มา
แล้วนนท์หยุดเล่นก่อนนะฮะ
เล่นก่อนครับ
เล่นตลอด
โทษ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 
มาพระเอกมาแล้ว
หนักนะขายหนัก
ในเรื่องเราเป็นแก๊งไหนอะไรยังไงคะ
จะถามผมเหรอ อ๋อ เออในเรื่องครับก็เป็นแก๊งต่องเนี่ยแหละครับผมก็เป็น character ที่แบบว่าเป็นคนรวย เป็นคนที่แบบว่าเฮฮา แล้วก็เป็นคนที่ perfectionist นิดๆ อะไรเงี้ยครับ
เล่นเป็นตัวเองเนาะคนรวยนิสัยรวย
ก็นิดนึงครับ
มันยากง่ายแค่ไหนคะเรื่องนี้
จริง ๆ ตอนแรกยากเหมือนกัน เพราะว่าอยากปรับให้มันไม่ให้มันไม่เหมือนตัวเองมากขนาดนั้น ก็เลยแบบลองหาอะไร add on เข้าไปอะไรเงี้ย
ความสนุกของมันเท่าที่เท่าที่เราได้เล่นแล้วกับเพื่อนมันเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ความสนุกคือการที่เราเล่นนอกบทกันครับ ก็ต้องไปรอดูเอาว่ามีไหนบ้างที่นอกบทกัน ทุกซีนนะครับที่นอกบท
วิวค่ะในเรื่องค่ะ character ในเรื่อง
ในเรื่องรับบทเป็นเจ้าโอนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนสนิทของหลิน จะเป็นผู้หญิงห้าวๆแทบจะตรงข้ามกับหลินเลย เราก็ไม่ได้ตั้งใจเหลี่ยมกัน แต่เราก็ไม่ได้เกเรเท่าผู้ชายกลุ่มนี้ เราก็จะคอยปกป้องหลินจากถ้าคนนี้ที่จะเข้ามารุมจีบหลิน
เรียกว่าเป็นสายปกป้องเก่งแรง
ใช่หลังๆก็เราก็โดนหนัก
เออคือโดนโดนกระทำด้วย
ต้องไปดูเราจะสงสารเลย
แต่นึกว่าจะได้เห็นมิตรภาพเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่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 สนุกมาก
เออครับ
ว่าอะไรนะที่ห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ครับผมเนื่องจากเอ่อโปรเจกต์นี้นะครับผมยาวนานเหลือเกินนะครับ เป็นเหตุผลอย่างแรกเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดโดยโดยประการทั้งปวงนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าเรียกว่าเอ่อช่วงเนี้ยเอ่อโลกอาจจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมลองมาหยุดเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ มันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีอะไรอำนวยความสะดวกเลยทุกอย่างช้าไปหมดนะครับผมค่อยๆมาซึมซับกับเอ่อบรรยากาศเก่าๆนะครับวันๆที่คิดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับผมรักแรกโคตรลืมยากครับ My Precious ครับฝากด้วยครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับดูโรงภาพยนตร์เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ